ก็จบไปแล้วอีกหนึ่งคู่สำหรับการต่อสู้ของบิ๊กมัมคิดและลอซึ่งบิ๊กมัมนั้นเป็นฝ่ายพ่ายแพ้และแล้วศึกการต่อสู้นี้ก็มาถึงคู่ตัดสินสักทีการต่อสู้ระหว่างหมวกฟางลูฟี่และไคโด4จักรพรรดิแต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังมีพวกมือที่3อย่าง CP0 ที่ไม่รู้จะใช้โอกาสนี้จัดการใครกันแน่มารอดูกันฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย
เอกน้อยเด้อสู
ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ดูทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับสปอยแรกสั้นๆของมังงะวันพีซตอนที่ 1041 นะครับผมแต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมโอเคครับผมมาเริ่มกันเลยต่อจากตอนที่แล้วนะครับหลังจากที่บิ๊กมัมนี่พ่ายแพ้โมโมะกับยามาโตะนี่ก็ได้มาคุยกันและบอกว่าโอเด้งนี่ได้ฉีกหน้าสุดท้ายที่สำคัญที่สุดในบันทึกทิ้งไปนั่นก็คือหน้าที่เขียนเกี่ยวกับราฟเทลจากนั้นนะครับภาพนั้นก็ได้ตัดไปที่โอโรจิที่อยู่กับโคโมราสกิซึ่งโอโรจินั้นหลงกลโคโมราสกิก็เลยถูกเพดานนั้นหล่นทับโคโมราสกินั้นก็เลยเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงให้กับโอโรจินั้นได้รู้ว่าแท้จริงแล้วเธอคือฮิโยริลูกสาวของโอเด้งซึ่งเมื่อรู้อย่างนั้นนะครับโอโรจินี่ก็เลยคิดที่จะกลายร่างเป็นยามาตโนะโอโรจิแต่ฮิโยรินั้นได้เอาแท่งอะไรสักอย่างแทงเข้าใส่โอโรจิก็เลยทำให้โอโรจินั้นไม่สามารถที่จะแปลงร่างได้เพราะมันทำมาจากหินไคโลนั่นเองแล้วภาพนั้นก็ได้ตัดมาที่อิโซกับพวก CP0 ซึ่ง CP0 คนตัวใหญ่กับอิโซนั้นต่างก็พากันนอนหมดสติกันทั้งคู่เหลือเพียงแค่ CP0 คนตัวเล็กที่สวมหมวกและในขณะเดียวกันเขานั้นก็กำลังรับสายจากพวก5ผู้เฒ่าซึ่งเขานั้นได้รับคำสั่งจาก5ผู้เฒ่าว่าให้กำจัดหมวกฟางลูฟี่ในทันทีแล้วภาพนั้นก็ตัดฉากไปยังสถานการณ์ของคนอื่นๆซึ่งอุซปนั้นยังคงช่วยคินเอมอนกับคิคุไว้และในตอนนี้นะครับก็ได้มีการยืนยันการต่อสู้ของไลโซกับฟุคุโรคุจูแล้วซึ่งคนที่เป็นฝ่ายชนะก็คือไลโซและจินเบนั้นก็ได้เข้ามาช่วยไลโซออกไปจากกรองเพลิงได้พอดีและด้านแฟรงกี้เขานั้นก็ออกตามหาโซโลจนเจอและยืดแขนไปช่วยโซโลได้สำเร็จเช่นกันแล้วภาพนั้นก็ได้ตัดไปที่ไคโดซึ่งในตอนนี้ไคโดรู้แล้วเรื่องที่บิ๊กมัมนั้นพ่ายแพ้ไคโดนั้นก็เลยนึกถึงความหลังตอนที่เขานั้นได้เจอกับบิ๊กมัมครั้งแรกตอนที่เขานั้นอายุ15 ปีซึ่งในตอนนั้นบิ๊กมัมได้พูดขึ้นฉันคือหลินหลินสตรีผู้ที่จะกลายเป็นเจ้าแห่งท้องทะเลแล้วภาพนั้นก็ได้ตัดกลับมาณปัจจุบันซึ่งในตอนนี้นะครับลูฟี่นั้นได้ใช้เกียร์4สเน็กแมนแล้วโจมตีเข้าใส่ไคโดด้วยท่าไฮดราแล้วลูฟี่นั้นก็ได้พูดกับไคโดฉันจะไม่เลิกโจมตีแกจนกว่าจะหมดแรงฉันจะซัดแกให้กระเด็นไปจากวาโนะคุนิแน่นอนครับผมก็มีเพียงแค่นี้นะครับผมสำหรับสปอยแรกสั้นๆนะครับผมก็สั้นจริงๆนั่นแหละก็มีเพียงแค่นี้นะครับผมสิ่งที่น่าสนใจของสปอยตอนนี้นะครับผมก็คือในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นไลโซพวกคินเอมอนคิคุนะครับก็ได้ถูกการช่วยเหลือเรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วน CP0 นะครับก็ถูกจัดการไปแล้ว1คนแล้วก็ได้รับคำสั่งจากพ่อห้าผู้เฒ่านี่ให้จัดการลูฟี่แต่ก็คง ต้องรอจังหวะแหละมันก็คงไม่บูมบามบุกขึ้นไปถึงด่านฟ้าแล้วไปจัดการลูฟี่อย่างนี้ครับผมเพราะว่าไคโดก็อยู่ที่นั่นซึ่งไคโดนี่คงจะไม่ยอมยืนอยู่เฉยๆให้พวก CP0 นะครับฆ่าลูฟี่แน่ๆก็คงต้องรอสักพักให้พวกนี้มันเหนื่อยหมดแรงไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งซะก่อนก็รอจังหวะเหมือนหมาล่าเหยื่ออะไรอย่างเงี้ยครับผมไงก็รอติดตามกันต่อไปนะครับผมในตัวอัปเดตเนาะน่าจะมีเนื้อหาที่มากกว่านี้สุดท้ายนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ